สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับจีจี้ฟอร์จี๊ดจ๊าดกันอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจี้มารีวิวรถอีกแล้วนะคะ วันนี้มาในชุดน่ารักนะคะ ชุด maid นั่นเอง ก็คือวันนี้นะคะคอนเซปต์ก็คือคุณแม่บ้านเอาใจคุณพ่อบ้านนั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะจี้จะพาทุกๆคนนะคะ พาลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาแต่งรถกันค่ะ แล้วก็รุ่นที่จี้จะแต่งให้ลูกค้าดูวันนี้ก็คือ Ford Ranger XLT นะคะ ซึ่งเป็น4ประตูยกสูงตัวท็อปของเราเลยนะคะ รุ่นนี้ก็คือว่าจัดหนักจัดเต็มให้กับคุณพ่อบ้านเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะแต่งรถแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมโทรมาสอบถามข้อมูลตามเบอร์ที่จีจี้ขึ้นไว้ให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น LINE นะคะ ทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook ก็เดี๋ยวจะขึ้นข้อมูลการติดต่อให้กับลูกค้าทุกช่องทางเลยนะคะ แล้วก็คันที่อยู่ด้านหลังของจี้คันนี้ค่ะ สีน้ำเงินนะคะ วันนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ ซึ่งรุ่น XLT 4 ประตูนะคะ จะมีทั้งหมดมีเกียร์ธรรมดาแล้วก็เกียร์ออโต้ ซึ่งคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาราคาอยู่ที่ 850,000 กับ 4,000 บาทค่ะลูกค้า มาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าจะถูกใจคุณพ่อบ้านหรือว่าคุณแม่บ้านนะคะ งานนี้นะคะแม่บ้านจัดให้ลูกค้าจัดเต็มเลยค่ะสำหรับตัวด้านหน้าที่เปลี่ยนให้กับลูกค้าที่แต่งให้นะคะ ชุดนี้จะเป็นชุด F150 นะคะลูกค้า ตัว F150 เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้านะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นกรอบสีดำแล้วก็ตัว FORD Ford เนี่ยลูกค้าสามารถเลือกสีได้นะคะ อยากจะได้เป็นสีน้ำเงิน หรือว่าเป็นสีแดงตัดสีดำแบบคันนี้ก็ได้เลยนะคะ แล้วก็มาที่ตัวกันชนค่ะ ตัวกันชนตัวนี้มาเป็นชุดเดียวของชุด F150 เลยนะคะ ก็จะเป็นสีดำมาพร้อมกับกันแคร้งด้านล่างสีบรอนซ์เงินนะคะ ตัวป้ายก็ตัวกรอบป้ายติดให้ลูกค้าเป็นสีดำค่ะ ต่อมามาที่ด้านบนนะคะ ด้านบนตัวฝากระโปรงนะที่ติดเพิ่มในส่วนของสกู๊ป ตัวนี้เป็นสกู๊ปทรงสูงนะคะ เป็นสีน้ำเงินตัดกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็มีสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้ให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวด้านข้างกันค่ะชุด F150 นะจะมาพร้อมกับไฟตัว C นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีตัวครอบไฟหน้ามาให้กับลูกค้าเลย ตัวนี้ที่ติดให้เป็นสีดำด้านค่ะ เพื่อให้เข้ากับชุดแต่งต่างๆนะคะ ที่แต่งให้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างกันค่ะ ตัวซุ้มล้อนะคะที่เลือกให้กับลูกค้าคันนี้นะคะ ที่แต่งให้จะเป็นซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วแบบไม่มีหมุดนะคะ คุณแม่บ้านดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมเอาไปให้คุณพ่อบ้านดูนะคะ แน่นอนค่ะ ถ้าเกิดใครที่แต่งรถแบบนี้เนี่ยสวยถูกใจอย่างแน่นอน ต้องมาซื้อรถกับเซลล์จีจี้ด้วยนะคะ โอเค ไว้ที่ตัวแม็กยางค่ะ ตัวแม็กเนี่ยเป็นแม็กลายดอกไม้นะคะ ขนาด 16 นิ้ว แล้วก็ตัวยางที่ใส่ให้เนี่ยก็จะเป็นยางแฮนคุกนะคะยางแฮนคุกเป็นยางที่ค่อนข้างจะเหมาะกับทุกสภาพถนนโดยเฉพาะทางเรียบนะคะ อันนี้รับรองได้เลยเพราะว่าเคยนั่งมาแล้วนะคะ คือนิ่มจริงๆเลยแล้วก็เงียบด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ ต่อมามาที่ด้านข้างสำหรับตัวสติกเกอร์นะคะ ตัวนี้ลูกค้าสามารถออกแบบได้เลย อยากจะได้คำพูดแบบไหนนะคะ ลูกค้าสามารถใส่ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวที่จี้ติดเพิ่มให้กับลูกค้าก็คือจะเป็นตัวคิ้วกันสาดนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะไม่มีแถมมาให้จะติดให้กับลูกค้าเป็นของแท้จาก Ford เลยนะคะ แล้วก็ตัวราวหลังคาค่ะที่ใส่ให้นะคะ เป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะ ก็ยังคงความเป็นสีดำอยู่ แล้วก็เบ้ากันรอยค่ะที่ใส่ให้กับลูกค้านะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ด้านท้ายกัน สำหรับตัวด้านท้ายคันนี้ใส่ชุดครอบไฟท้ายให้นะคะ แล้วก็ใส่ตัวครอบเบ้ากันรอยที่เป็นแบบปลายดาบให้กับลูกค้า แล้วก็ตัวกันชนค่ะ นี่พี่ตากล้องให้เขาดูเลย รุ่นนี้เป็นรุ่นของเป็นยี่ห้อของ Outlander นะคะ แล้วก็สีที่ใส่ให้เป็นสีดำด้าน มาพร้อมกับห่วงลากจูงนะคะ ซึ่งรุ่นนี้จะมีไฟส่องป้ายให้กับลูกค้าด้วยนะคะ โอเค รีวิวชุดแต่งไปแล้วเดี๋ยวจะพาทุกๆคนนะคะ ไปดูภายในของรถคันนี้กันค่ะ นี่ก็คือโฉมใหม่ล่าสุดของปี 2021 เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นโฉมปี 2021 ค่ะ พิเศษค่ะ ตัวนี้มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ เบาะหนังเป็นเบาะหนังสีดำเย็บด้วยด้ายสีบรอนซ์นะคะ ออกแบบมาดูเรียบหรูดูแพงมากๆเลยนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ เป็นเกียร์ 6 สปีด มาพร้อมกับหน้าจอขนาด 8 นิ้วนะคะ 8 นิ้วตัวนี้มีระบบ sync ใหม่ให้กับลูกค้านะคะ สามารถ สั่งวางสายเป็นภาษาไทยได้นะคะ สั่งวางสายได้แล้วก็เชื่อมต่อกับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay ได้ด้วยนะคะสำหรับอันนี้แล้วก็ตัวปี 2021 นะคะ ก็มีระบบมากมายมาให้กับลูกค้าเลยนะคะ ตรงพวงมาลัยค่ะ ก็จะมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินให้กับลูกค้าด้วยนะคะ นี้มองเห็นไหมเอ่ย มองเห็นนะคะ แล้วก็ ตัวปี 2021 เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ 2,200 ซีซี ความแรงก็จะอยู่ที่ 160 แรงม้านะคะ มาพร้อมกับระบบช่วยโทรฉุกเฉิน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัตินะคะ แล้วก็จะมีระบบออกตัวบนทางลาดชันให้กับลูกค้าด้วย แล้วก็ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปจบคลิปทางด้านหน้ากันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบหรือเปล่า แต่งรถแบบนี้หวังว่าคงจะถูกใจคุณพ่อบ้านหลาย ๆ คน แล้วก็คุณแม่บ้านคงจะเอาใจคุณสามีนะคะ ถ้าใครอยากจะแต่งรถแบบนี้ก็อย่าลืมนะคะ ติดตามช่องของจีจี้ไว้ด้วย จีจี้ฟอร์ดจี๊ดจ๊าดนะคะ ก็จะมีรีวิวรถให้ลูกค้าดูเรื่อย ๆ เลยนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ก่อนจากกันขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย